เอาพี่น้อง มื้อนี้สิเล่นกลให้เบิ่ง เดี๋ยวเบ็ดเกาะขวดนี่ เบ็ดเกาะขวดนี่มันยกขวดลอยได้ เอาละ มึงเฮ็ดได้กูซื้อขวดใหญ่ให้มึงขวดหนึ่งเหล้าขาว มึงเฮ็ดบ่ได้มึงตัดหญ้าให้กูรถหนึ่งเอา
กูว่าบ่ได้ คือกูกลัวเชียว กูกลัวเชียว
มันมีวิธีเอา มึงหาเบิ่ง พลิกแพลงเบิ่ง เกาะปากขวดแล้ว เกาะปากเอา เห็นมันเกาะปากมัน ยกให้ขวดมันลอยเลย เออ พลิกแพลงหาวิธี มันมีวิธีละ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งพี่น้อง เอาเบิ่งเด้อ ขวดมันสิลอย เอาเบิ่ง มันสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ มันได้วิชามา มึงได้ตัดหญ้าแท้มื้อนี้
งานเขาพอดีแล้ว ได้แน่
มันมีวิธียะ มึงเกาะทางนอกก็ได้ เกาะทางในก็ได้ แล้วแต่มึงสิมีความสามารถเอาขึ้น เอา
เขาว่าเขาติดกาวแล้วนี่
บ่ได้ติดกาว เบ็ดนี่ละ พลิกแพลงหาวิธีเบิ่ง เอาเบิ่ง มึงว่า คิดว่าเบ็ดมันสิเกาะขวดเขา มึงก็เกาะโลด
ภูเขาไปว่า ไปหาอยู่
ยอมบ่
ยอม ยอม
ยอม มีเอาเครื่องตัดหญ้าใส่รถไว้มี
ยอม
เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งเด้อบาดนี้ มันยอมแล้ว มันสิได้ตัดหญ้าแล้วบาดนี้ นี่นะ เอาหย่อนลงไปในขวดนี่สิ เออ อย่าเด้อ สูตรมันสิบอกนี่ พันสายเบ็ดขึ้นมานี่ เบ็ดเกาะลงไปนี่ เกาะลงไปแล้วก็หมุนแน่นๆ นี่
โอ้ย
นี่เห็นบ่ ขึ้นบ่เลย ได้ตัดหญ้าแล้วมึง <laughs> มึงได้ตัดหญ้าแล้วจ้า <laughs> ขึ้นบ่ดิ หลุดบ่ดิ โพ่นดึงก็บ่หลุดพุ้นอ่ะ เออ จำไว้บาดนี่ มึงสิไปแหย่อยู่จั่งซี้ มันก็บ่ขึ้นจักเทื่อแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มันได้ตัดหญ้าแล้วมื้อนี้